ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา
อหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ ทุติยัมปิ อหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ ตติยัมปิ อหัง ภันเต นิสสยังยาจามิ อุปัชโย เม ภันเตโหหิ อุปัชโย เม ภันเตโหหิ อุปัชโย เม ภันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต
อุ โอปายิกัง
สาธุภันเต
ปาสาติเกนะสัมปาเทหิ
สาธุภันเต
อัจฉตเก
อัจฉะตะเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร อัจฉะตะเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร อัจฉะตะเคธานิเถโร ไมหังภาโร อหัมปิเถระสะภาโร
กราบ บัดนี้เธอได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วย ขอเราเป็นอุปชาอุปชายะแปลว่าผู้เพ่งดูตนะคือเพ่งพินิจพิจารณาดู ความสมควรหรือไม่สมควรโดยหน้าที่ก็คือเป็นผู้รับรองนำเธอเข้าสู่หมู่สงฆ์ เราพิจารณาเหตุสมควรแล้วจึงได้รับว่าปฏิรูปังเหตุสมควรโอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิขอเธอจงยังความปฏิบัติให้ถึงพร้อม ด้วยอาการที่น่าเรื่อมใสเถิดแล้วเธอได้กล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกัน มีคำว่าอชตเคธานิเถโรเป็นต้นแปลว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระคือต่างฝ่ายต่างเอาภาระธุระของกันและกัน มีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดากับบุตรฉะนั้น ในโอกาสต่อไปนี้สงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ในการอุปสมบทนั้นคำวาจาทั้งสวดเธอเป็นภาษามคธเพราะฉะนั้นเราจะตั้งชื่อเธอสมัยให้ชื่อว่าวรวัฒโน อามะพันเต
อามะภันเต
ส่วนพระอุปชาของเธอมีนามฉายาว่าวชิระยาโน
อามะภันเต
ต่อไปจะได้บอกบาทบอกไตรจีวรให้เธอได้รู้ว่านี่คือบาท นี่คือผ้าสังฆาตินี่คือพระอุตราสงค์นี่คือพระอันตรวสกของเธอเพื่อใช้ทำกิจอธิษฐานต่อไป ว่าธรรมังอุปจังกหาเพตโพอุปจังกหาเพตวันปัตติวรังอธิกิตพันติอายันเตปโตนิบาต
อามะภันเต
อายังสังฆาติ
อามะภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
อายังอันตรวาสโก
อามะภันเต
คัจฉะอมุมหิโอกาเสติทาหิหัวมาเป็นซ้ายสอง ลุกขึ้นลุกขึ้นยืนเลย
ยืนหน้าบันได
หน้าบันไดพนมมือไป หันหน้ามานี้
ตรงนั้นแหละ
หันหน้ามา
นี่ฮะเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมพันเตสังโฆ วะละวัฒโน อายัตมะโตวชิรญาณัสสะอุปสัมปทาเปโข ยะทิสังคัสสะปัตตกลัง อาหังวะละวัฒนังอนุสาสยัง
หลวงพ่อเคยมามาที่นี่เนาะ
เคยครับ
อ่าแต่แต่เราบูชาครั้งแรกเนาะเอ๊ะ
สุดาเสวะละวัฒนาอายันเตสัตตกาโลพุทธ
ผมก็บวชผมก็บวชเอรหัง
ยังชาตังตังสังฆมัตเถปุชันเตสันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกัวโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเต เอวรูปา อาปาทาพุทธัง
ละวันนัตถิพันเต
นัตถิพันเต
พันโท
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโล
นัตถิพันเต
มนุโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะ ภันเต
โพธิโสเส
อามะ ภันเต
อานาโนเส
อามะ ภันเต
นาเสลาชมโต
อามะ ภันเต
อานุญญาโตเสมาตาปิตุยหิ
อามะ ภันเต
ปะเรปุณเวสติวโสเส
อามะ ภันเต
ปะเรปุณเตปตติวลัง
อามะ ภันเต
ยินนาโมเส
อหัง ภันเต วรวัฒโน นามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปัชโยเม ภันเต อายสมา
อายสมา
อายสมาวชิรา วชิรญาโน นามะ
ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน สุนาตุเมพันเตสังโฆ วาลวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสาอุปสัมปทาเปโค อนุสิโทโสมยายะทิสังคสาปตกลังวาลวัฒโนอาคัจฉยะ อาคัจฉาหิเข้ามา
หนูเข้ามาเลยเข้ามานี่เลยเข้ามาในเลย เออเอา เอากราบสามหนพระจับไว้ให้กราบเลยไม่เป็นไร กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม แล้วก็ว่าสังฆัมพันเตอุปสัมปทังยาจามิ
สังฆัม ภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ
บนดุลมาเลยนะ
อุลลุมปตุมัง ภันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
โอ้หวานดันใจ
ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง
สามอย่างเลยหวานดันใจ
อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
กินยาประจำ
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังวะระ วะละวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสะอุปสัมปทาเปโค ยะทิสังคสะปตกลัง อาหังวะละวัฒนังอันตรายิเกธัมเมปุชยังสุนาเสวะละวัฒนะอายันเตสัตตกาโลพุตกาโล ยังชาตังตังปุจฉามิสันตังอัตถิทิวัตพังอาสันตังนัตถิทิวัตพังสันติเต เอวรูปา อาพาธากุฏฐัง
นัตถิพันเต
นัตถิพันเต
คันโท
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโล
นัตถิพันเต
มนุโสเส
อามะพันเต
ปุริโสเส
อามะพันเต
โพธิโสเส
อามะพันเต
อานาโนเส
อามะพันเต
นาสิลาชพโต
อามะพันเต
อานุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณเวสติวโสเส
อามะพันเต
ปริปุณันเตปัตตจีวลัง
อามะพันเต
อินนาโมเส
อหังพันเตวะละวะละวัฒโนนามะ
โกนามเตอุปชาโย
อุปัชโยเมพันเตอยัสมา
วชิระ
วชิระยาโนนามะ
นั่งมาเพียบลง
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังวรวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณสสะปตจิวรังวลวัฒโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะยะทิสังคสะปตกลังสังโฆวลวัฒนังอุปสัมปาทายะอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะเอสายันติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังวรวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณสสะปตจิวรังวาลวัฒโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะสังโฆวรวัฒนังอุปสัมปาเทติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะยัสสายัสสมโตขมติวรวัฒนัสสะอุปสัมปทา อายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสะนะขมติโสภาสยาทุติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังวรวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสะปตติวรังวรวัฒโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะสังโฆวรวัฒนังอุปสัมปาเทติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะ ยัสสายัสมโตขมติวรวัฒนัสสะอุปสัมปทา อายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยาตาติยัมปิเอตมะทังวทามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังวรวัฒโน อายสมโตวชิรญาณสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสะปตติวรังวรวัฒโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะสังโฆวรวัฒโนอุปสัมปาเทติอายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะ ยัสสายัสมโตขมติวรวัฒนัสสะอุปสัมปทา อายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะโสตุนะหัสสะยัสสนะขมติโสภาสยา อุปสัมปันโนสังเขนะวรวัฒโน อายสมตาวชิรญาเนนุปชาเยนะขามติสังคสะตัสมาตุนยีเอวเมตังทารยามิ
กี่โมงแล้ว
ยี่สิบสองสิบโมงยี่สิบสอง พนมมือไว้ ตั้งใจฟังอนุศาสตร์ อนุศาสตร์แปลว่าตามสอนหรือพร่ำสอนหรือสอนในภายหลังมีแปดอย่าง มีนิสัยสี่อกรณียกิจสี่นิสัยสี่มีเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งนุ่งห่มผ้าบังสกุลหนึ่งอยู่โคนไม้หนึ่งฉันยาดองด้วยน้ำมูเน่าหนึ่งสี่อย่างนี้บวชแล้วเป็นกิจที่ควรทำ กิจที่ไม่ควรทำมีอีกสี่อย่างได้แก่เสพเมถุนหนึ่งลักทรัพย์หนึ่งฆ่าสัตว์หนึ่งอุปพิเศษในตนหนึ่งสี่อย่างนี้บวชแล้วทำไม่ได้ต่อไปจะบอกเป็นภาษาบาลี ตาวะเทวะชยเมตภาวุตุปมานังอจิกิตพังเทวสภาโคอจิกิตพน สังคีติอาจิกิตภาจตารโรนิสยาจิกิตพันจตาริจาอกรณียานิอาจิกิตภานิติหิทางอุปสัมปทายาปชิมกิจังภควตาวุตังตันหังยเต
ที่วัดนี่ค่าไฟแพงไหม
อุปชาเยนะสตาตถาจิกิเนนะ
หมื่นกว่าบาท
อ่า
ภกาตาปาโหติปันเตสกจัง
หมื่นสอง ประมาณ
ตกพอ
โสตพัน
ประมาณ
อามะ ภันเต
ผมมันแค่ประปามันใช้น้ำหลวงที่ไปถังแล้วปล่อยลงมา
เอาโยม ถวายดอกไม้ธูปเทียน
เหมือนกัน
สุกเมียปลาตายเลย
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาบาตรเอาบาตรออกจากคอก่อนเลย
แล้วนับพระนั่งนั่งพระนั่งนั่งพระนั่งยา เออ อ่าพระข้างนอกก็รับได้โยมพระรับข้างนอกกับพระข้างนอกรับมา
แล้วส่งต่อมา
ส่งต่อมา ส่งมา
เออแป๊ะช่วย
ถ้าคุ้มเพิ่มมาถวายพระเจ้า
ช่วยให้ ให้ให้ให้เจ้าภาพถวาย
อ่าถ้าพระเจ้าภาพถวายอ่ะถวายมา
เครื่องไทยธรรมแล้วส่งต่อมา
ดึงข้างหลังลงดึงดึงหลังดึงหลังลง เออดึงเออ
ยกเข้ามายกเข้ามา เองก็ได้เองก็ได้เออเออขอประชา
ที่ที่วัด ที่วัดที่ที่วัดที่ที่บ้านเดือนที่
อาจจะเตรียมอันนี้ก็เตรียมที่กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันเนาะ ไม่มีแล้วไปอีกรอบหนึ่งที่ที่ศาลานู้นก็ได้ถ้าเตรียมก็กรวดที่อีกรอบ
เรียบร้อย
อ่า
เอาโยมหากดหาน้ำมีน้ำไหมมีน้ำกรวดน้ำกันเหรอ